สวัสดีค่ะ พบกับมิ้นหมอแว่นตา สาขาหน้าหมู่บ้านพระปิ่น3วันนี้มิ้นมีเรื่องจะมานำเสนอนะคะ ค่ะ เลนส์โปรเกรสซีฟเหมาะกับใคร ผู้ที่จะเหมาะสมใส่เลนส์โปรเกรสซีฟมีทั้งหมด 3 ข้อด้วยกันค่ะ ข้อที่ 1 ผู้ที่มีกิจกรรมใช้สายตาหลากหลายสลับไปมาเคลื่อนไหว ทั้งมองไกล กลาง และใกล้นะคะ อยู่เป็นประจำ เช่น ใส่ขับรถ เดินช้อปปิ้ง ดูมือถือ และทำงานหน้าจอคอมค่ะ 2. คนที่ไม่อยากสวมแว่นและถอดแว่นบ่อยๆ หรือสลับแว่นสายตาไปมา ข้อ 3 คนที่อยากได้ความสวยงาม เสริมบุคลิกภาพและไม่ฟ้องอายุด้วยนะคะ หากใครวิเคราะห์แล้วมีข้อใดข้อหนึ่งหรือมีครบทุกข้อ มิ้นขอแนะนำให้ทดลองใช้เลนส์โปรเกรสซีฟจะทำให้ชีวิตง่ายขึ้นและดีขึ้นเยอะเลยค่ะ ต้องการคำปรึกษาเพิ่มเติม เข้ามาที่หมอแว่นตาสาขาหน้าหมู่บ้านพระปิ่น3ได้เลยนะคะ ขอบคุณค่ะ
ร้านหมอแว่นตา สาขาหน้าหมู่บ้านพระปิ่น3มาง่าย เดินทางสะดวก ตรวจวัดสายตาด้วยระบบคอมพิวเตอร์